ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Zone และวันนี้เราจะพาคุณก้าวเข้าสู่โลกของงานฝีมือระดับไร้เทียมทานพลังอันเงียบสงบและความหรูหราเหนือระดับแห่งยนตรกรรมนี่คือการรีวิวเชิงลึกของ โอ ปี สองพันยี่สิบหก ตัวแทนแห่งความหรูหราและความสมบูรณ์แบบทางวิศวกรรมที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อเพียงพาคุณไปยังจุดหมาย แต่เพื่อยกระดับทุกช่วงขณะของการเดินทางให้กลายเป็นประสบการณ์สุดเหนือระดับ โรลส์-รอยซ์ ไม่ได้ตามกระแสโลก แต่เป็นผู้สร้างมาตรฐานใหม่ และในปี สองพันยี่สิบหก นี้แบรนด์ได้พิสูจน์อีกครั้งว่ามันยังคงอยู่เหนือชั้นแบบที่ไม่มีใครเทีย ยบได้ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก เพราะแม้ในขณะที่จอดอยู่นิ่ง ๆ รถคันนี้ก็ยังคงดึงดูดทุกสายตาด้วยความสง่างามตั้งแต่แรกเห็นสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้คือเอกลักษณ์อันโดดเด่น ดีไซน์ที่เน้นความสงบสง่างามมากกว่าการเรียกร้องความสนใจเส้นสายที่อ่อนช้อยสมดุลสัดส่วนที่ลงตัวตัวถังที่ยาวสง่าผ่าเผย และทุกเส้นโค้งถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันโรลส์ยังคงเอกลักษณ์ด้วยทรงหน้ารถที่ตั้งตรงทรงพลังและฝากระโปรงอันยาวที่ไม่มีแบรนด์ใดสามารถเลียนแบบได้อย่างสมบูรณ์แบบ กระจังหน้าแพนเตียนอันเป็นเอกลักษณ์สง่างามตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าถูกปรับให้เฉียบคมขึ้นอย่างประณีตและมีรายละเอียดที่วิจิตรขึ้นมันไม่ได้เป็นเพียงกระจังหน้า แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความหรูหราเหนือกาลเวลาด้านบนคือ Spirit of Ecstasy ที่สง่างามราวกับเทพีแห่งความหรูหราเสริมด้วยตัวเลือกไฟเรืองแสงที่ทำให้มันโดดเด่นยามค่ำคืนเสมือนบนท้องถนนกลายเป็นเวทีแห่งความสง่างาม ระบบไฟหน้าเองก็สะท้อนแนวคิดหรูหราอย่างไร้ความพยายามไฟเลเซอร์และระบบแมทริกซ์สร้างเอกลักษณ์ใหม่ที่ทันสมัยแต่ยังคงสไตล์โรลส์อย่างแท้จริงลวดลายไฟดีใหม่ดูราวกับอัญมณีเพิ่มความทันสมัยในแบบเฉพาะตัวมาดูด้านข้างกันบ้างลายประตูเรียบเนียนไฟโครเมียมเงางามและประตูเปิดแบบ coach door ทำให้ทุกครั้งที่ขึ้นลงรถเปรียบเสมือนพิธีต้อนรับบุคคลสำคัญเพราะในแม้แต่การก้าวเข้าไปในรถก็เป็นประสบการณ์ที่หรูหราไม่เหมือนใคร ด้านท้ายยังคงความสง่างามอย่างเรียบง่ายไฟท้ายดีไซน์คมและเรียบเนียนท่อไอเสีย ซ่อนอย่างแนบเนียนไม่ใช่เพราะขาดพลังแต่เพราะความหรูหราแท้จริงไม่จำเป็นต้องแสดงความดุดันล้อขนาดใหญ่ดีไซน์ประณีตศูนย์กลางโลโก้เอาที่ตั้งตรงเสมอไม่หมุนตามล้อเป็นรายละเอียดเล็กๆที่ตอกย้ำว่าโรลส์ไม่ได้สร้างรถแต่สร้างงานศิลปะที่คุณขับได้ ต่อด้วยสมรรถนะเพราะความหรูหราไม่มีความหมายหากการขับขี่ไม่ราบรื่นอย่างไร้พรมแดนใต้ฝากระโปรงคือขุมพลัง วี สิบสอง ที่จับคู่กับเทคโนโลยีไฮบริดขั้นสูงให้พลังมโหฬารนุ่มลึกและเงียบสนิทโรลส์ไม่ได้เน้นความดุดันแบบรถสปอร์ตแต่ให้แรงบิดที่ต่อเนื่องเรียบลื่นดุจเจ็ตส่วนตัวบนพื้นถนนแค่แตะคันเร่งก็พุ่งเดินหน้าอย่างไร้แรงกระแทกราวกับมีพลังลึกลับผลักคุณไปข้างหน้าอย่างนุ่มนวล รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงสุดยอดระบบขับขี่แบบ Magic Carpet Ride ระบบลมแบบ Active ที่อ่านพื้นถนนด้วยกล้องและเรดาร์ปรับตัวล่วงหน้าเพื่อรองรับความขรุขระพื้นถนนไม่เรียบ หลุมบ่อ รอยต่อถนน คุณแทบไม่มีวันรู้สึกถึงมันระบบเลี้ยวล้อหลังช่วยให้รถขนาดใหญ่คันนี้คล่องตัวในเมืองและมั่นคงเหนือชั้นบนทางไฮเวย์ไม่มีแรงสั่นไม่มีเสียงรบกวนแม้แต่เสียงลมก็ถูกทำไว้วิศวกรปรับแต่งให้ห้องโดยสารเงียบระดับสตูดิโอจะวิ่ง สามสิบ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังรู้สึกสงบเหมือนลอยอยู่บนเมฆ ขณะที่แบรนด์หรูหลายรายเน้นเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มและท่อไอเสียประตูดังฮโซแฮ ตอนนี้เรามาถึงหัวใจสำคัญของรถ โรลส์-รอยซ์ ห้องโดยสารภายในที่เปรียบเสมือนสรวงสวรรค์แห่งงานฝีมือที่เวลาราวกับหยุดนิ่งและทุกสิ่งรอบตัวถูกยกระดับให้เป็นงานศิลปะเปิดประตูแบบ coach door แล้วคุณจะได้พบกับโลกที่ถูกสร้างสรรค์โดยช่างฝีมือระดับปรมาจารย์จากเมืองกู๊ดวูดประเทศอังกฤษบานประตูจะปิดแบบนุ่มนวลรับคุณเข้าสู่พื้นที่อบอุ่นและหรูหราเบาะนั่งไม่ใช่แค่เบาะแต่คือบัลลังก์หุ้มด้วยหนังคุณภาพเยี่ยมที่สุดคัดเลือกและตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนเย็บด้วยความประณีตสมบูรณ์แบบหนังในโดยไม่ได้ให้แคร์ณความรู้แต่ให้ความรู้สึกเนียนนุ่มละมุนมือและให้ความสงบตั้งแต่สัมผัสแรก ดีไซน์ห้องโดยสารเน้นความเรียบหรูแต่ลึกซึ้งใช้วัสดุระดับท็อปตั้งแต่ไม้แท้แบบผิวด้านโลหะขัดเงาไปจนถึงพรมขนแกะเนื้อนุ่มลึกที่รองรับปลายเท้าอย่างอ่อนโยนเพดานไฟ Starlight Headliner กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นที่ล้ำสมัยกว่าเดิมปรับลวดลายกลุ่มดาวได้ตามใจพร้อมลูกเล่นดาวตกเคลื่อนไหวราวท้องฟ้ายามค่ำคืนที่สร้างขึ้นเพื่อคุณคนเดียวไฟ ambient light ส่องสว่างอย่างนุ่มนวลสะท้อนกับขอบโครเมียมและผลึกคริสตัลสร้างบรรยากาศความสงบและหรูหราอย่างมีระดับที่ไม่มีรถคันใดทำได้เทียบเท่า ด้านเทคโนโลยีก็ผสานอย่างลงตัวระหว่างความทันสมัยกับเอกลักษณ์แบบ Rolls-Royce ไม่ว่าจะเป็นระบบสั่งงานด้วยท่าทาง interface ที่เรียบง่ายสบายตาและระบบเสียงระดับ high-end ที่ออกแบบโดยวิศวกรมือทองทุกอย่างทำงานอย่างลื่นไหลปานสายน้ำปุ่มและสวิตช์ต่างๆมีความรู้สึกหรูหราราวกับเครื่องประดับทำจากโลหะแท้ให้สัมผัสหนักแน่นและหรูเหนือระดับผู้โดยสารด้านหลังได้รับประสบการณ์ไม่ต่างจากห้องโดยสารชั้นหนึ่งในเครื่องบินพร้อมระบบนวดเบาะไฟฟ้าปรับเต็มรูปแบบหน้าจอส่วนตัวที่ใส่แชมเปญพร้อมแก้วคริสตัลและโต๊ะไม้แบบพับ ได้เพราะใน โรลส์-รอยซ์ ทุกคนคือคนสำคัญ ความสามารถในการออกแบบเฉพาะบุคคลนั้นเหนือจินตนาการไม่ว่าคุณต้องการปักชื่อย่อของตัวเองลวดลายดาวเคราะห์ตรงกับวันเกิดหรือภาพงานศิลป์ฝังอยู่ในแผงแดชบอร์ด โรลส์-รอยซ์ จะทำให้เป็นจริงนี่ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือผลงานศิลปะที่สร้างขึ้นเพื่อเจ้าของเพียงคนเดียวอย่างแท้จริง สุดท้ายมาพูดถึงเรื่องราคาเพราะความสมบูรณ์แบบระดับนี้ย่อมมาพร้อมความพิเศษ โรลส์-รอยซ์ ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นในระดับ Ultra-Luxury และราคาสามารถขยับขึ้นได้อีกมากตามการตกแต่งแบบเฉพาะบุคคลเจ้าของส่วนใหญ่จ่ายเพิ่มอย่างมีความสุขเพื่อความสมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียดและมันสมเหตุสมผลเพราะ โรลส์-รอยซ์ ไม่ใช่สำหรับคนที่ต้องการแค่รถแต่สำหรับคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบความเป็นส่วนตัวและภาพลักษณ์เหนือระดับในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายคุณไม่ได้ซื้อ โรลส์-รอยซ์ เพื่ออวดใครแต่เพราะคุณคู่ควร และเพราะมันยกระดับ วิถีชีวิตให้เหนือกว่าทุกมิติ สรุปแบบไม่ต้องใช้หัวข้อใดๆ โรลส์-รอยซ์ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงไร้คู่แข่งทั้งด้านดีไซน์อันบริสุทธิ์สมรรถนะที่ทรงพลังอย่างเงียบสงบห้องโดยสารที่สง่างามดุจสวรรค์และงานออกแบบเฉพาะที่เหนือระดับนี่ไม่ใช่เพียงวิธีการเดินทางแต่มันคือประสบการณ์แห่งศักดิ์ศรีความสง่าและความรู้สึกที่เหนือกาลเวลาความหรูหราไม่ได้วัดด้วยความเร็วหรือเทคโนโลยีเท่านั้นแต่วัดจากสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกและไม่มีอะไรทำให้คุณรู้สึกได้เท่า โรลส์-รอยซ์ หากคุณต้องการให้ผมรวมทุกส่วนของสคริปต์ โรลส์-รอยซ์ สองพันยี่สิบหก ทั้งภาษาอังกฤษและไทยไว้ให้เป็นไฟล์เดียว หรืออยากได้เวอร์ชั่นตัดต่อสำหรับ YouTube แจ้งได้เลยครับ